วันนี้เราอยู่กันที่โครงการแทมเบอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ห้วยใหญ่เมืองพัทยาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านพูลวิลล่าขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นบ้านพร้อมอยู่แล้ว และทั้งโครงการนะคะ มีเนื้อที่อยู่ประมาณ สอง ไร่ค่ะ มีบ้านในโครงการทั้งหมด แปด หลังค่ะ ถือว่าให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวบ้านกันนะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่ในโซนห้วยใหญ่ ทำเลเดินทางสะดวกมาก ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์ ใช้เวลาแค่ประมาณ ห้า นาที ใกล้ Ocean Marina และโครงการไอคอนสยามที่กำลังจะสร้างใหม่ จากจุดนี้ขับเข้าเมืองพัทยาเพียงประมาณ สิบ นาที และเดินทางไปสัตหีบก็ง่ายมากค่ะ บ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะจะเป็น Type A ค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่นะคะทั้งหมด เจ็ดสิบหก ตารางวาค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ มากถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ มีสี่ห้องนอน มีสี่ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีถึง สอง ครัวด้วยกันค่ะบริเวณหน้าบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง สาม คันค่ะ รองรับ อี วี Charger ค่ะ แล้วก็ในส่วนของทางนี้นะคะ ก็จะเป็นโถงทางเดินยาวที่สามารถเข้ามาในตัวบ้านได้นะคะ เมื่อเดินเข้ามานะคะ แล้วก็จะพบกับประตูบานใหญ่นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีระบบ digital door lock นะคะ ซึ่งจะสแกนนิ้วก็ได้หรือว่าจะใช้บัตรก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันเลยค่ะ ถ้าเราเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงทางเข้าบ้านนะคะ ซึ่งมีตู้สำหรับเก็บถุงก๊อฟเก็บรองเท้าใหญ่มากนะคะ ตรงนี้ถือว่าเก็บรองเท้าได้เป็น ยี่สิบ คู่เลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อเราเดินตรงเข้ามาอีกนะคะ ก็จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ floor to ceiling ห้องนี้นะคะ เจ็ดจุดสอง เมตร เป็น double volume นะคะ ห้องโถงให้ความรู้สึกกว้างโล่งสบายมากจริงๆค่ะ และที่บอกว่ามีสี่ห้องนอนนะคะ ข้างบนมีสามห้องค่ะ และข้างล่างก็มีอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ทางด้านนี้นะคะ อาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กก็สามารถอยู่ที่นี่ได้นะคะ มาตรงเข้ามาอีกนะคะ ก็จะพบกับโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด หก ที่นั่งนะคะ แล้วก็ห้องน้ำซึ่งอยู่ในห้องนอนด้านล่างก็จะ connect สำหรับ guest ได้นะคะ ครัวที่นี่นะคะจะมีถึงสองครัวค่ะ จะมีครัวไทยด้านนอกนะคะ แล้วเมื่อเราเดินผ่านมาทางสระว่ายน้ำนะคะ เห็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้สวยๆนะคะ เดินตรงมาก็จะพบกับครัวยุโรปค่ะ ครัวนี้นะคะ ใหญ่มากนะคะ ให้ความรู้สึกหรูหรามากจริงๆสำหรับครัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของด้านบนกันค่ะ อีกสามห้องนอนนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านบนนะคะ ข้างบนนี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแรกกันเลยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ จะอยู่หันไปทางบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ แล้วเมื่อเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะพบกับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบนี้เลย สามารถเก็บทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับหรือกระเป๋าก็ได้ ใหญ่มากจริงๆนะคะ แล้วทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ซึ่งกระจกก็จะเป็นบานใหญ่เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนี้ แล้วก็มีแอร์ duct type ที่เป็นสี่ทิศทาง ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็มีเตียงขนาดใหญ่ หก ฟุตนะคะ ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้ง และความพิเศษของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีระเบียงขนาดใหญ่เลยนะคะ ดูขนาดระเบียงซะก่อน ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องนอน master bedroom อีกห้องหนึ่งเลยก็ได้นะคะบริเวณระเบียงนี้นะคะ ก็จะมีสวนเล็กๆเอาไว้ให้นั่งพักผ่อนด้วย เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องอีกสองห้องที่อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านกันค่ะ ตามมาเลย จากห้องนอนแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งห้องนอนค่ะเดินผ่าน chandelier สวยๆแบบนี้เลยนะคะอีกห้องนึงนะคะจะอยู่บริเวณด้านหลังบ้านค่ะห้องนี้นะคะก็ใหญ่ไม่แพ้กับห้องแรกเลยนะคะห้องนี้ก็จะมาด้วยเตียงขนาดหกฟุตค่ะแล้วก็จะมีแอร์ค่ะแล้วก็ติดตั้งชั้นสำหรับวางทีวีเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วสวยงามค่ะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ซึ่งเป็นตู้ built-in นะคะทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่แต่งตัวแบบนี้เลยนะคะทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะซึ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งห้องซึ่งเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งห้องค่ะตามมาเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะเมื่อเราเดินเข้ามาในห้องนอนนี้ความพิเศษนะคะจะมีหน้าต่างบานใหญ่นะคะตรงนี้เลยสามารถมองเห็น chandelier สวยๆแล้วก็สามารถมองลงไปบริเวณห้องนั่งเล่นได้ค่ะเมื่อเดินเข้ามานะคะห้องนอนนี้นะคะก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นน่าอยู่อีกหนึ่งห้องแล้วก็ห้องนอนนี้เหมือนห้องนอน master bedroom อีกหนึ่งห้องเลยก็ได้ได้นะคะห้องนี้นะคะมีห้องน้ำขนาดใหญ่นะคะมี shower box และที่สำคัญก็มี bathtub ให้ด้วยค่ะ เรามาดูบริเวณด้านหลังบ้านนะคะด้านนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะสระนี้จะมีขนาด สามจุดห้า คูณ หกจุดห้า ลึก หนึ่งจุดห้า นะคะเป็นระบบคลอรีนสระว่ายน้ำอยู่หลังบ้านนะคะให้ความรู้สึกส่วนตัวมากนะคะสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆมันให้ความ private มีเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นตกแต่งสวนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ด้านนี้จะเป็นบริเวณครัวไทยเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของครัวไทยกันค่ะ บริเวณครัวไทยนะคะห้องครัวไทยชอบมากจริงๆนะคะคือมันแยกออกมาจากตัวบ้านแล้วก็จะมีกระจกบริเวณนี้นะคะสามารถ ระบายกลิ่นออกไปเพราะว่าอาหารไทยเราก็ต้มผัดแกงทอดมีซิงค์ล้างจานของเฮฟเฟเล่ค่ะมีหัวเตาแก๊สมีหูดูดควันเมอร์มาให้ด้วยแล้วก็ cabinet ต่างๆนะคะตู้เก็บของนะคะก็ทำมาได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้พิเศษมากจริงๆเลยนะคะแค่ห้องนั่งเล่นก็ว้าวแล้วนะคะหากสนใจนะคะอยากนัดชมบ้านหลังนี้ติดต่อพวกเราได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด subscribe ค่ะกดติดตามเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวบ้านดีๆในพัทยาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ